ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องทัพพูชาแนลนะฮะ หลังจากตัดลำมันเสร็จนะครับ เราก็จะทำข้าวเที่ยงกันนะ FC นี่นะครับ ผมก็ขึ้นมาบ้านเนาะนะฮะ FC ก็จะทำข้าวเที่ยงนะ กินกัน อันนี้เอฟคือนี่
เฮ็ดส้มหนัง
นี่ทำส้มหนังเนาะ
เป็นบ่ ตากแห้งหมดละ มาลางเทื่อมันบ่แซ่บ
อันนี้หนังตากแห้งนะฮะ เอาหนังมาแต่ก็เลย
ว่าโรงฆ่าสัตว์
เอาโรงฆ่าสัตว์เลย
กิโลละ 10 บาท
รับซื้อนะ อันนี้ไปซื้อเอาเอง
หนังลอกเองนะ กิโลละ 10 บาท
กิโลละ 10
อันนี้ 25 บาท
อันนี้ 25
รวมกับต้มแม่ ได้หลายครับ
ทั้งหมด 25 บาท
ใช่ 20 บาทนี่
20 บาท
5 บาทต้มแล้ว
อ๋อ 5 บาท
<laughs>
โคตรถูกนะ FC ได้เยอะมาก
อันนี้คั้นส้ม คั้นส้มนะ
อันนี้ก็จะทำคั้นส้มนะ
คั้นส้มแล้วก็ตากแดด
ตากแดด
ตากแห้ง เอามาเผา ส้มสดเฮาก็สิอ่อมไว้อยู่ นั่นเอาใส่ผักขี้เหล็ก
นะครับ อันนี้เป็นช่วงพักเที่ยงนะฮะ FC
ดูหนังเลย หนัง ครับผม หนังงามงาม เนี่ยครับผู้
นะครับผม ก็จะทำนี่ต้องเอาใช้เท้าคีบเนื้อ คีบพร้านะ FC ไม่ให้มันขยับเขยื้อนนะครับ ฟันอย่างนี้ วิธีการทำ
หมักหนัง ส้มหนัง คั้นดีๆ ใส่เขา
ตอนเด็กๆ ใครทำ เคยทำบ้าง
<laughs>
ผมถามตอนเด็กๆ ใครเคยทำบ้าง และใครเคยทำบ้างนะฮะ วิธีแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นวิธีแบบโบราณเนาะ
โบราณ
หนุ่มนานมาช้านานแล้วนะครับ ตั้งแต่ยุคไหนต่อยุคไหนนะ FC
หนัง ใส่พริกเหล็กคักเลยแมงทับพลู ต้มไปเปื่อยๆ บัดนี้ บางคน
หนังนี่ก็คือทำได้หลากหลายเมนูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกงขี้เหล็กนะครับ ก้อยหนัง ส่วนมากก็จะเป็นอาหารอีสานเนาะนะครับ นะครับ ต่อนะฮะ เราก็จะตำกระเทียมนะฮะ FC กระเทียมนะเนี่ย พวกใส่แบบนี้เลยนะฮะ โอ้ใส่เยอะไหม
เยอะ
ใส่เยอะเนาะ
ปริมาณหนังถ้าเรามีเยอะ
ก็ใส่เยอะเนาะ นะฮะ ก็จะตำ
ตำละเอียดพอดี
ตำละเอียดฮะ
บ่ละเอียดมันสิบ่เข้าเนื้อเข้าหนัง
ใช่
หมักไว้โดนๆ คั้นคักๆ มัน เอานี่แล้วหมักหนังไปตากแดด
หมักเสร็จแล้วก็ไปตากแดดรอให้แห้งนะฮะ
ส้ม
อันนี้
คั้นส้มนี่เฮา
ใช่
ใส่กระเทียม ใส่เกลือ อย่าใส่น้ำปลา มันเป็นน้ำ
ไม่ต้องใส่น้ำปลาเนาะ เดี๋ยวหนังจะเค็ม ต้องใส่เกลืออย่างเดียว
น้อยเดียว
ถ้ามันเป็นน้ำเนาะ มันก็จะไม่แห้งไว
ใช่ ใช่
ช่วงนี้มีแดดอยู่แล้วนะ
ตำให้ละเอียด แล้วก็เบิ่งวิธีคั้นส้มหนังเด้อ
ใช่
ผู้เฒ่าบ้านเฮาตะกี้แฮ่งหมักแกบพุ้นเด้
อันนี้คือเป็นการหมักส้มหนังนะ FC
ส่ำนี้พอแล้ว
นี่นะฮะ
พอแตกๆ เฮาก็พอแล้ว
แตกๆ พอนะครับ แล้วก็ใช้มือขวดเอาเลยเนาะ
เนี่ย
ง่ายๆ นะฮะ ไม่ต้องเอาช้อน
ไม่ต้องเอาช้อน เพราะว่าใส่มืออย่างเดียว
ใช้มือนะครับ โบราณโบราณเนาะ
ใช่ ใช่ ข้าวเหนียวมาใส่เลย แม่นบ่
ต้องเอาข้าวเหนียวใส่นะฮะ
นี่ นี่ แบบ
เอาข้าวเหนียวใส่นะครับ เขาให้เอาข้าวเหนียวใส่เนาะ ข้าวร้อนไม่ได้เนาะ นั่นก็ต้องข้าวเย็นๆ ใส่
เย็น น้ำปลาใส่จักหน่อยมันต้องเปื่อย อย่าเอาน้ำใส่ เอาน้ำใส่หนังเฮาเน่า
นะครับ ต้องเอาน้ำปลาใส่นิดนึง
พอเข้าจาน
พอเข้าจานเนาะ แปะเข้าไป แล้วก็ขยม
แมงกะพรุน สวย สวย เดี๋ยว
สวยนะฮะ
เกลือนะมันเป็นเกลือ
เกลือ
ช่วงนี้เขาต้มสุก คันเกลือเฮาตะกี้เขากลั่นแล้วเนาะ กับเกลือได้ไหม อันนี้เกลือโบราณ
เกลือโบราณ สูตรโบราณนะฮะ FC เกลือใส่ด้วยนะครับ
สูตรโบราณ
หนังก็ทำเป็นเส้นๆ นะฮะ เส้นยาวๆ แล้วก็หมัก แล้วก็ตำกระเทียมนะครับ ใช่ ตำกระเทียมเนาะ แล้วก็น้ำปลา ข้าวเย็นเนาะ ก็ใส่น้ำปลา พอเละๆ นิดนึงนะฮะ
ซับนี่
ผงชูรสนะครับ เล็กน้อยนะ แล้วก็เกลือนะครับ นะฮะ
คั้นเลย
แล้วก็คั้นเลยนะครับ
เอาแบบสูตรโบราณ คั้นเหนียวๆ เอาแล้วจาง จางเข้มเฮาซิมอยู่เขา
น่าทานมาก FC ตอนนี้ยังทานไม่ได้นะฮะ รอให้แห้ง รอให้แห้งเสร็จ แล้วก็หมัก
ประมาณ 3 คืนบ่ได้แมงทับพลู
ต้องหมัก
ให้มัน
3 คืน อ๋อ
หมักให้ครบ 3 คืน เฮาซิมว่าส้มแล้ว เฮาจั่งไปปิ้ง
อ๋อ ปิ้ง คือแบบว่าหมัก 3 คืน รอให้มันเปรี้ยวก่อนนะฮะ
ไปย่างคือส้ม
แล้วก็ให้มัน
ส้ม
ให้มันเปรี้ยวๆ
ใช่ ใช่
เปรี้ยวยิ่งเท่าไหร่ยิ่งดีนะฮะ ใช่ แล้วก็เอาไปปิ้งย่างนะครับ ย่าง จะได้หอมๆ นะฮะ
มันเนื้อซุมนี้มันสิพลอย
มันจะอ่อนๆ เนาะ
อ่อนๆ บ่หยาบ
มันจะไม่หยาบนะฮะ
ลองเบิ่งได้บางเทื่อ ครบ 3 มื้อแมงทับพลูมาตรวจเบิ่งได้ว่ามันแซ่บบ่นะ
รออีก 3 วันนะฮะ แล้วก็จะมาดูอีกทีหนึ่ง มาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าได้หรือยังนะครับ
หมักให้เข้ากัน หมักไปส่ำนี้ก็โอเคแล้วนี่ เอาใส่ปุกได้บัดนี้
หมักได้แล้วก็ใส่กระปุกเลย
วิธีชิม
ชิมแปะ เอาใช้นิ้วมือเนาะชิม แล้วก็รู้รสชาติว่าเป็นอย่างไร เป็นอย่างไร
มันเค็มหน่อยเดียว
เค็มนิดนึง
มันจะไม่เน่า
มันจะไม่เน่าเนาะ
มันก็สิส้ม
มันก็จะออกเปรี้ยวๆ มาหมัก 3 วัน
ถ้ามันจางเกินมันก็สิเน่า หนังมันสิเน่า
อ่าฮะ
ใส่กระปุกแม่นถ้าพูดแม่น แม่นแม่นนี่
ก็ต้องหมักไว้ด้วยกระปุกเนาะ
ใช่ ใช่
ใส่ด้วยกระปุกไว้
3 วัน
3 วันนะครับ รอ 3 วันนะฮะ รอ 3 วันนะฮะ
รอ 3 วัน กระเทียม ถ้ากระเทียมทำให้ส้ม
กระเทียมทำให้เปรี้ยว
เปรี้ยวเนาะ โอ้ พูดไทยบ่เป็นเนาะ บ้านเฮา ข้าวก็ทำให้เปรี้ยวคือกัน
ข้าวก็ทำให้เปรี้ยว ยัดใส่เลย
มีแต่โบราณ มีแต่โบราณ
ยัดอย่างนี้เลยนะฮะ FC
แม่งพูด มื้อนั้นนั่นสิงานแล้วบัดนี้ ถูกหอมคักเลยว่ะ
หอมนะฮะ หอม นี่ ไว้นะครับ
เอาเบิ่ง มันสิขึ้นน้ำขาวเลย มาเอาใส่เหล็กปิ้งถ่านน้ำงาม แมงทับพลู
เสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยนี่ ง่ายๆ วิธีเฮา
ก็เอาไว้
เอาไว้ อย่าให้เข้าตู้เย็น มันใส่ตู้เย็นบ่สมเด้
เอาไว้ ต้องเอาไว้ตามปกติอะไรต่างๆ
ปกติ
โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการหมักหนังเนาะใน FC ให้เปรี้ยวนะฮะ
เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวสิมาซอยแล้วก็ตากแห้ง เอาสิหมักไว้คืนหนึ่ง เอาเกลือใส่อย่างเดียวกับนี่ตัวนี้ ผงชูรส
ผงชูรส ผงนัวนะฮะ
หมักคักๆ ให้มันเข้มคักๆ
ครับผม
เอาไปตากแดด
เอาไปตากแดด นะครับ โอเคนะครับ เป็นสูตรโบราณโบราณนะฮะ FC ที่ทำกันมารุ่นต่อรุ่นนะฮะ FC โอเค ประมาณนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปนะฮะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะฮะ กดซับสไครบ์กับช่องทัพภูชาแนลด้วยเนาะนะครับ ขอบคุณครับ เรื่องหนัง ก้อยหนัง เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้คือดูวิธีการหมักหนังนะ FC ทำ
หนังส้มเนาะ
ส้มหนังหรือว่าส้มเปรี้ยวนะฮะ ส้มหนังเปรี้ยวนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณครับผม